สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณอยู่กับผม Badron gaming วันนี้ผมก็จะมาเล่น Pokémon อยู่ไหน ซึ่งตัวที่ผมจะเล่นก็คือ S Burn ตอนนี้ผมก็ทำการลงสนามแล้วครับทุกคน สิ่งแรกที่ผมทำก็คือการตีมัน ต่อมาผมก็ทำการเข้าสู่ยุทธหัตถีไปต่อสู้กับฉลามนี่เอง ดูเหมือนว่าผมใช้ skill ผิดพลาดนิดหน่อย ผมนี่เกิดด้วยสิ้นชีวาไหมล่ะตอนนี้ ได้ไปแล้วครับศึกแล้ว ในขณะที่ผมกำลังทำศึกกับฉลามจู่ๆก็มีเสือสมิงจากไหนก็ไม่รู้มาโจมตีผม ตอนแรกก็ว่าจะส่งมันไปดาวแต่ดูทรงแล้วมันคงไม่น่าจะไปดาวหรอก มีศึกให้ทำอีกแล้ว โอ้ไม่นะ เต่าคนอเพื่อนฉัน ตอนแรกผมว่าจะฆ่ามันเพื่อล้างแค้นไอ้เต่าคนอแต่ดูทรงน่าจะฆ่าไม่ได้ อย่างเจ็บเลยทุกคน ในในที่สุดผมก็ล้างแค้นให้กับเพื่อนเต่าได้ เยี่ยมได้อีกตัว ในขณะที่ผมตีมอนอยู่จู่ๆก็มีไอ้ฉลามมี่มาเฉยเลย ได้เวลาชูด เยี่ยม ในขณะที่ผมกำลังฉุดบ้านเขา ก็มีคนมาบุกบ้านเรา ทำให้มีการต่อสู้เล็กน้อย ต่อมาผมก็ทำการสู้กับฉลามต่อและดูเหมือนว่ามันจะหนีไปแล้ว เกินคาดมันกลับมา เลยเกิดการปะทะ ยังดีที่มีเต่าคนอมาช่วย ต่อมาผมก็ทำการสู้กับไอ้เจ้าก้นขนสีขาว ประเมินพลังมันผิดพลาดไปหน่อย ตอนนี้ผมก็เกิดแล้วที่เหลือทำการมุ่งหน้ากลับสู่เลนของตัวเอง ในขณะที่ผมเดินอยู่นั้น ผมก็เจอตัวอะไรไม่รู้ตีอย่างแรงเลย ผมมองว่าผมน่าจะเล่นระวังกว่านี้ โอ้ไม่นะ แต่แล้วผมก็ได้ทำการใช้พลังหัวร้อนเตะมัน ด้วยความหัวร้อนมาก ผมก็เลยทำการปาลูกบอลแห่งความหัวร้อน
แกตัวเอง
ต่อมาผมทำการช่วยเพื่อนต่อ
ลำแสง
เต่าคนนอนนี้ไม่ธรรมดาแฮะ
The final stretch. You're on fire!
ต่อมาผมก็ทำการตีบอสใหญ่กับไอ้เต่าคนนอ ดูเหมือนว่าจะมีนกกรงหัวจุกมาช่วย แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ต้นไม้เดินได้ ทำการชูด ตอนนี้ผมก็กลับถึงบ้านแล้ว ที่เหลือทำการป้องกันบ้านต่อ
You're on fire!
ก้อนแห่งความหัวร้อน เหมือนว่าแถบนี้จะมีคนให้เราสู้ด้วย เกือบตายแล้วเรา ต่อมาผมทำการส่งมันกลับดาวโดยการใช้ลูกเตะหัวร้อน ชู
Three, two, one. Time's up.
ในที่สุดผมก็ชนะแล้ว เยี่ยม เห็นไหมครับทุกคนในที่สุดเราก็ชนะแล้ว ต้องขอบคุณสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วย